สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้ นะครับวันนี้จะมาเช่าเหรียญหลวงปู่ทวดนะวัด เม็ดแตงนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพอดีพี่เขาก็มาจากที่นครสวรรค์นะครับก็ได้ นำพระเครื่องนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเม็ดแตงนะครับเดี๋ยววันนี้เราแกะดูนะครับว่า เหรียญนี้จะแท้ไหมถ้าแท้ก็คือตามที่ตกลงกันนะครับตกลงกับเขา 9,300 นะครับนะเดี๋ยวแกะดูเลยครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับว่า แท้ไหม ค่อนข้างจะแกะยากนิดหนึ่ง มันเป็นเม็ดแตง ต้องใช้ไฟเป่านิดนึง ท่านใดมีพระเครื่องนะครับต้องการจะปล่อยก็เรียนเชิญที่ร้านเราได้นะครับ รับเช่าพร้อมเงินสดนะครับ มาได้เลยนี่สดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่นั่งอะไรมาพี่
นั่งรถเมล์มา
ขับรถมาเอง อ๋อนั่งรถเมล์มานี่มาจากนครสวรรค์เลยเหรอ
นครสวรรค์
อ๋อโหนี่พี่เขาก็ มาจากที่นครสวรรค์เลยนะนั่งรถเมล์มา